ครับ สวัสดีครับ ผม Captain Jack จากช่อง Captain Jack999 นะครับผม คือช่วงนี้ไม่ค่อยมีวัตถุมงคลใหม่ๆเข้ามาให้ได้ดูกันนะครับ วันนี้ก็จะเอาวัตถุมงคล ชุดเก่าๆที่ว่าผมเคยเก็บไว้นะครับผม ตั้งแต่ปี 60 ถึงปัจจุบันนะครับมาให้ดูกันนะครับ ทั้งหมดก็จะเป็นวัตถุมงคลของหลวงพ่อพัฒน์ วัดห้วยด้วนนะครับผม องค์นี้ก็จะเป็น รูปปั๊มเหมือนรุ่น 8 รอบนะครับ สร้างเมื่อปี 2560 นะครับผม รูปปั๊มเหมือนองค์นี้นะครับ สร้างจากเนื้อสำริดนะครับ ซึ่งเป็นสำริดหล่อโบราณนะครับ เป็นมวลสารสำริดเก่ายุคโบราณนะครับผม มวลสารขึ้นให้ตามรูปเลยนะครับผม นี่ครับรุ่น 8 รอบ ด้านใต้ฐานเขียนคำว่า สำริดนะครับ หมายถึงเนื้อสำริดนะครับ รุ่นนี้ จริงๆมีจัดสร้าง หลายเนื้อนะครับ แต่ที่ว่าผมมีให้ดูก็คือเป็นเนื้อสำริดนะครับผม รูปปั๊มเหมือนรุ่นแรกนะครับ ครับ ต่อไปก็จะเป็นมีดหมอนะครับ มีดหมอรุ่นนี้ทุกคนกำลังตามหากันอยู่นะครับ มีดหมอตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น 8 รอบเหมือนกันนะครับ นี่ครับ มีดหมอรุ่น 8 รอบ ตีจากใบเหล็กน้ำพีเลยนะครับ ใบเหล็กน้ำพีตัวนี้ก็จะผสมกับพวกศาสตราวุธโบราณนะครับ ตั้งแต่สมัยโบราณ มีพวกหอกดาบ และก็กระสุนปืนใหญ่โบราณนะครับ เป็นมวลสารตีผสม ฝักและด้ามนะครับ ทำจากไม้เสาโบสถ์นะครับ ไม้เสาโบสถ์เก่าอายุ100 กว่าปีถึง 200 ปีนะครับ รุ่นต่อไปจะให้ดูกันนะครับ เป็นรุ่นนารายณ์สยบมารนะครับ นารายณ์สยบมารองค์นี้นะครับเป็นเนื้อนวะหน้ากากเงินนะครับ นี่ครับหน้ากากเงิน ด้านหลังก็จะเป็นนารายณ์สยบมารนะครับ นี่ครับความสวย เป็นพระพิธีดีอีกรุ่นเลยนะครับ ปลุกเสกหลายเกจิอาจารย์เลยนะครับรุ่นนี้ องค์นี้ก็เป็นนารายณ์สยบมารเหมือนกันครับ องค์นี้ก็จะเป็นเนื้อทองแดงหน้ากากทองทิพย์ลงยานะครับ ด้านหลังก็เป็นนารายณ์สยบมารเหมือนกันนะครับ องค์นี้ก็เป็นนารายณ์สยบมารเช่นกันนะครับ เป็นเนื้อชนวนนะครับ ด้านหน้าก็เป็น ชนวนลงยานะครับ องค์ต่อไปนะครับ เป็นรุ่นมหาบารมีคู่นะครับ ที่ผมมีอยู่ก็จะเป็น เนื้อทองแดงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทองแดงผิวไฟนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นหลวงพ่อพัฒน์หลวงพ่อเดิมนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นเท้ามหาพรหมนะครับ องค์นี้ก็เป็นมหาบารมีคู่เหมือนกันนะครับ องค์นี้ก็จะเป็นทองแดงลมดำนะครับ นี่ครับความสวยความคมชัดนะครับ เนี่ยครับพระดีมวลสารดีด้วยครับรุ่นนี้ และก็พิธีดีด้วยนะครับ ราคาจับต้องได้ครับในกลุ่มครับ นี่ก็คือวัตถุมงคลที่ว่าผมพอมีเก็บอยู่ทั้งหมดนะครับเป็นพระที่ว่า พิธีดีและก็มวลสารดีด้วยนะครับ ก็ทั้งหมดนี้ก็คือเอามาให้ชมกันนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะครับ